สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องอะตอมชวนฝันอีกเหมือนเดิม วันนี้เราจะทำน้ำยาป่าขนมจีนกันอ่านี่ครับ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำยาป่าปลากระป๋องอ่าเมื่อเราปั่นปลากระป๋องเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่น้ำอ่าใส่น้ำกับใส่พริกแกงนะครับ ลงไปอ่าเราจะปั่นใส่พร้อมกันเลยนะครับ น้ำกับพริกแกงอ่าแต่พริกแกงเราจะใส่ลงไปในน้ำด้วยนะ ผมถ่ายตอนใส่ลงไม่ทันนะครับ วันนี้อ่าเราก็จะคนให้พริกแกงกับน้ำปลากระป๋องที่เราปั่นเนี่ยให้เขาเข้ากัน แต่ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ทุกคน ถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ปลากระป๋องเขาจะคาวเนาะอ่า ก็จะคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนน้ำเขาเดือดเนาะทุกคน ใส่พริกแกงเพิ่มไปอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสันเพราะสีสันเขายังไม่ออกเนาะอ่าเนี่ยครับคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนน้ำเขาเดือด น้ำเขาเดือดแบบปลากระป๋องเขาสุกแล้วเขาก็จะเป็นสีนี้ครับเนี่ยสีเขาก็จะออกมาเป็นแบบสีส้มสวยเลยครับเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องตักฟองเขาออกนะครับ ไม่ว่าแกงไม่ว่าต้มทุกอย่าง เราต้องตักฟองเขาออก น้ำแกงน้ำต้มเราจะได้สวยนะครับ นี่ตักออกเนี่ยครับ พอน้ำเราเดือดได้ที่แล้วสีสวยแล้วเราก็จะปรุงเครื่องอ่าวันนี้ปรุงเครื่องง่ายๆครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปหนึ่งห่อเกลือไทยนะครับหนึ่งห่อน้ำปลาน้ำปลาครึ่งกระบวยหรือครึ่งเสี้ยของเรานั่นเองอ่าวันนี้เราจะไม่ใส่ชูรสอีกเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เพราะว่าพริกแกงเขาอร่อยอยู่แล้วอ่านี่ครับวันนี้เราใช้พริกแกงสำเร็จนะ ใช้น้ำตาลประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะทุกคนน้ำตาลประมาณสี่ช้อนโต๊ะอ่าเสร็จแล้วเราก็จะคน แล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำเขาเดือดไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าคนคนไปชิม เราต้องชิมก่อนนะทุกคนอ่าชิมให้เขาได้รสชาติ ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะอ่าชิมให้ได้รสชาติ เมื่อได้รสชาติแล้ว เราก็จะเตรียมใส่เนื้อสัตว์ วันนี้ผมจะใส่เป็นอ่าลูกชิ้นปลาบัวลอยกับเลือดไก่นะทุกคน วันนี้ผมจะใส่เลือดไก่กับลูกชิ้นปลาบัวลอยอ่าเห็นครับ เห็นไหมครับ ทุกคนผมจะต้องตักฟองออกทุกครั้งอ่าตักฟองเขาออกทุกครั้งเนี่ยครับ น้ำต้องเดือดนะครับ เวลาเราใส่ลูกชิ้นเนี่ยน้ำต้องเดือดเดี๋ยวเอ่อจะทำให้เขาคาวเนาะเพราะเขาเป็นลูกชิ้นปลาเนาะอ่าเนี่ยครับใส่เสร็จแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ อันนี้เราชิมแล้วว่ารสชาติเราโอเคแล้วอ่าเราก็จะใส่เลือดลงไปอ่าชิมอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่าอร่อยอ่าเนี่ยครับคนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะใส่เลือดไก่นี่ครับเลือดไก่ใส่เลือดไก่ลงไป วันนี้จะน้ำยาป่าเราจะใส่เลือดไก่นะครับ ทุกคนนี่ครับอ่าใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้องอะตอมชวนฝันด้วยนะครับเนี่ยครับคนไปเรื่อยๆจนลูกชิ้นปลาเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยครับ นี่ถ้าลูกชิ้นเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยอ่าใครที่ทำเป็นแล้วกดผ่านได้เลยนะครับอ่า แล้วก็จะใส่พริกขี้หนูซอยพริกขี้หนูซอยแบบเฉียงๆเนาะทุกคนพริกขี้หนูแดงซอยต้นหอมเราจะโรยด้วยต้นหอมนะทุกคนต้นหอมเพื่อความสวยงามเห็นไหมครับทุกคนนี่ ใส่ต้นหอมเพื่อความสวยงามสีสันหน้าตาเขาก็จะออกมาแบบประมาณนี้ครับผมเนี่ยสีสันหน้าตาจะออกมาแบบ สีสวยมากสีแดงออกส้มๆนิดนึง น้ำยาป่าเราจะไม่ใส่กะทินะทุกคนอ่า นี่ครับหน้าตาเขานี่ครับดูใกล้ๆนะครับสีสันออกมาน่ารับประทานมาก ทำน้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่นะ อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ เราก็จะไปตักใส่จานนี่ครับใส่จานออกมาแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ